วันนี้ทอผู้เฒ่าพาเที่ยวเดินทางมาที่นี่นะครับ ที่พักสงฆ์โนนฟ้าแดด เทวาสถานธรรม มาอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ ทำพิธีทอดผ้าป่ากัน เราเข้าไปชมข้างในกัน เนื่องจากว่าข้างในน่าจะไม่มีที่จอดรถนะครับ จอด ยิ้มแล้วรวยไว้ตรงนี้ เราจะเดินเข้าไป
อาจาริเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทัง ธรรมตุโนพันเต สาธุสาธุสาธุ
บังไฟนาคาถ้าอายอวยโค น้องกสิทาวันออกพรรษาขึ้นลอยกระทง ฟังฝันเมื่อวันคำลงยังซื่อตรงต่อคำสัญญา ปู่ศรีสุโธ ช่วยบันดาลดลให้อายหำหอนให้ทาดลลายยามใจ ขาดตอนจุดธูปไหว้วอนให้ปู่จูงอายมา น้องนับนิ้วรอ
สูตรได้นอน
หลายปีพอสอยังรอสัญญา
สูตรเล่าๆเฮานี่บ่
เรื่องจริงหรือแค่คนสา
หอมครับเธอ
น้องก็ยังมาทาน
ครับ
อยู่เดิม
ป้าตำหงเนาะ แต่แซ่บนะ
ต้นผ้าป่าสามัคคี
โรงครัวสำหรับ วัดป่า ก็ทำอยู่ตามป่านะครับไม่ต้องมีอาคาร อยู่ตามป่าแบบนี้เลย
แล้วก็มีหนังสือมาถวาย
โอ้หอมแล้วหอมแล้ว
นำข้าวปลาอาหาร มาตั้งโรงทาน ร้านค้าต่างๆนะครับที่เพิ่นได้มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมทำบุญทำกุศลนะครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงอัคคณทายา อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังโสทะเย
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ปังสุกุละกีวลานิ สัปปริวลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุละกีวลานิ สัปปริวลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ต้นดอกไม้เงิน พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ต้นดอกไม้เงิน พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
พนมมือ
สาธุสาธุสาธุ
กราบขอโอกาสท่านหลวงปู่พระโคโสพลวินัยวัฒน์ ผู้เป็นประธานสงฆ์เจ้าคณะอำเภอ ย่างตลาดธรรมยุทธ เจ้าวัดวัดบุรพาโคกเครือ และขอโอกาสคณะสงฆ์ทุกรูปและขอเจริญพร ยังศรัทธาญาติโยมทุกท่านที่มาร่วม งานทอดถวาย ต้นผ้าป่าสามัคคี ในวัตถุประสงค์ในการสร้างศาลา หาครอบองค์พระศรีอริยเมตไตร ถือว่าท่านทั้งหลายมีจิตใจอันเป็นกุศล มุ่งหวังถึงกองบุญกองกุศล หนึ่งบุญก็คือ เกิดคือก่อน ทำ มีใจที่ ตั้งใจที่สร้างบุญก็เป็นบุญ สองคือตอนทำ ตอนถวายนี่รับศีลรับ เรียบร้อยขอสมาทานศีล ถวายสังฆทานจิตใจอันเบิกบานก็เป็นบุญ พอท่านทอดถวายแล้วเดินทางกลับบ้าน มีใจอันเบิกบานในกองบุญกองกุศลก็เป็นบุญ นี่บุญคือยีการสำบายอกสำบายใจ นี่เพิ่นว่าญาติโยมมาเมื่อนี้มีแต่คนที่ น่ายิ้มแย้มแจ่มใสเพื่อว่า ต้องการบุญต้องการโชคต้องการบารมีก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทาน แม่นางธรณี รุกขเทวดาเนาะพระคุณเจ้าที่ในสถานที่ตรงนี้ จงมาอภิบาลอำนวยอวยพร ให้ญาติธรรมทุกท่านทุกคนมีโชคมีชัย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางรถทางเรือก็แคล้วคลาดปลอดภัยปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ
ยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติ สาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังมัติตังตุมัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสั สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยาสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตะเถ ปะทักขิเณ
เป็นเจ้าภาพต่อยอดต้นผ้าป่านำ 1,000 บาทเด้อเนาะ
สาธุ